สวัสดีค่ะ พิกุล Channel นะคะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่งวดใหม่นะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลานะคะเพื่อนๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ งวดที่แล้วมีใครถูกบ้างคะ ใครยังไม่ถูกก็แก้ตัวในงวดนี้กันนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะ ทีนี้ อี พี นี้นะคะ พิกุลจะเริ่มจากหน่วยบน สาม สูตรนะคะเพื่อนๆ แต่ก่อนที่จะเรามาดูหน่วยบน เรามาดูกันนะคะว่าในงวดที่แล้วนั้น เข้าสูตรไหนบ้างนะคะ พิกุลลงไว้ที่ แปด คลิปนะคะ เรามาดูคลิปแรกนะคะ หน่วยล่างไม่เข้านะคะเพื่อนๆ หลุดนะคะ พิกุลจะว่าไปตามตรงนะคะ หลุดก็หลุดนะคะ เข้าก็เข้านะคะเพื่อนๆ งวด อี พี ที่สองนะคะ เป็น สิบ ล่างนะคะ สิบ ล่างเข้า เจ็ด นะคะ เข้า หนึ่ง สูตรนะคะ เข้าสูตรที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวพิกุลจะเอาสูตรมาชนอีกสองสูตรนะคะ อี พี ที่สามนะคะ เป็นหน่วยบนนะคะ หน่วยบน สาม สูตรนะคะ ชนกันที่ หก สาม สอง แปด เข้า สอง สูตรนะคะ เข้า แปด สอง สูตรนะคะ ก็คือเข้าสูตรที่สองกับสูตรที่สาม พิกุลก็ เอาอีกสูตรหนึ่งมาชนเป็น สาม สูตรนะคะ ใน อี พี นี้นะคะเพื่อนๆ หน่วยบนเข้าที่ แปด นะคะ เพื่อนๆ เข้าที่ แปด นะคะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดู สิบ บนนะคะ สิบ บน เรามาดู สิบ บนนะคะ สิบ บนของพิกุลนะคะ ชนกันที่ ห้า กับ เจ็ด เข้าทั้งสองสูตรนะคะเพื่อนๆ สูตรที่หนึ่งนะคะ กับสูตรที่สองชนกันที่ ห้า กับ เจ็ด นะคะ เข้า เจ็ด นะคะเพื่อนๆ เข้าทั้งสองสูตรนะคะ เดี๋ยวพิกุลจะเอาทำคำนวณให้ดู สาม สูตรนะคะเพื่อนๆ มีสูตรมาเพิ่มให้ด้วยนะคะ พอเรามาจับคู่นะคะ สิบ ห้า กับ เจ็ด นะคะ หน่วย หก สอง สาม แปด ก็จะได้ เจ็ด แปด ตรงๆนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าแต้มไม่เข้านะคะเพื่อนๆ แต้มหลุดนะคะ แต่ว่า สิบ หน่วยบนเข้าตรงๆนะคะ เจ็ด กับ แปด นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาตามต่อในงวดนี้กันนะคะ อี พี ที่ห้านะคะ อ่ะ อี พี ที่ห้านะคะ อี พี ที่ห้า หลักร้อยไม่เข้านะคะเพื่อนๆ หลักร้อยของพิกุลไม่เข้าหลุดหมดเลยนะคะ หลักร้อยไม่เข้านะคะเพื่อนๆแล้วก็แต้มสามตัวบนก็ไม่เข้านะคะ หลุดนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามันแต่งวดที่แล้วเข้าทั้งสองสูตรนะคะงวดนี้ก็หลุดทั้งสองสูตรเลยนะคะ ทีนี้เรามาดู อี พี ที่หกนะคะ อี พี ที่หกนะคะเป็นครบล่างนะคะครบล่างเข้าเจ็ด เจ็ดครบล่างเข้าสูตรหนึ่งนะคะเข้าสูตรที่สองนะคะ เดี๋ยวพี่กุลจะลง เปรียบเทียบให้ดูสองสูตรนะคะเพื่อนๆในงวดนี้นะคะ อี พี ที่เจ็ดนะคะเป็นบนนะคะเด่นบนนะคะเด่นบนไม่เข้านะคะหลุดหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะทีนี้เรามาดู อี พี สุดท้ายนะคะ อี พี ที่แปดนะคะเด่นล่างนะคะ เด่นล่างเข้าที่เจ็ดนะคะเข้าที่เจ็ด เอาล่ะ จากแปด อี พี เข้าทั้งหมดห้า อี พี ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะเพื่อนๆเกินครึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูหน่วยบนสามสูตรของเรากันนะคะ หน่วยบนสูตรแรกเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะ พี่กุลก็จะคำนวณให้ดูสามงวดนะคะคำนวณให้ดูค่ะสามงวด เรามาดูสถิติกันก่อนนะคะ งวดแรกนะคะแปด เก้า สอง สี่ ห้า หน่วยบนเข้าสองนะคะ งวดที่สองนะคะหก เจ็ด ศูนย์ สอง สาม ก็เข้าสองนะคะ งวดต่อมานะคะศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก เจ็ดออกเข้าหกนะคะ งวดต่อมานะคะแปด เก้า สอง สี่ ห้าเข้าสี่นะคะ งวดต่อมานะคะห้า หก เก้า หนึ่ง สองนะคะ เข้าสอง งวดต่อมานะคะเข้าที่ห้า งวดต่อมาเข้าที่หกนะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูสามงวดกันนะคะเพื่อนๆ สูตรที่ใช้นะคะนี่เป็นสูตรเก่านะคะเพื่อนๆ หลัก ร้อยหลัก สิบหลักหน่วยนะคะแล้วก็บวกหกคงที่นะคะ สามบวกห้าบวกหก แล้วก็บวกหกนะคะ แปดกับสองนะคะก็จะได้ศูนย์ สูตรนี้นะคะ บวกหนึ่งบวกสามบวกสองแล้วก็บวกหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งนะคะบวกสามเป็นสี่ บวกสองเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะคะ ออกสี่หกนะคะ หลักหน่วยของเราเข้าหก งวดต่อมานะคะเพื่อนๆร้อยสิบหน่วยนะคะ หกบวกสี่บวกหกบวกหกนะคะ ศูนย์กับสองก็จะได้สองนะคะสองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกสองเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะคะ ออก แปดนะคะเข้าแปดนะคะหลักหน่วยงวดที่แล้วนะคะ เอาละทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะเรามาลุ้นให้มันเดินต่อนะคะเพื่อนๆเก้า เจ็ด แปดนะคะเก้าบวกเจ็ดบวกแปดแล้วก็บวกหกนะคะ เก้ากับเจ็ดเป็นหก แปดกับหกเป็นสี่ได้ศูนย์นะคะเพื่อนๆได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด อันนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆเรามาต่อสูตรที่สองกันนะคะบนสูตรที่สองเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะคะเพื่อนๆงวดแรกนะคะเข้าสองนะคะ งวดต่อมาเข้าสอง เข้าหก เข้าสี่ เข้าสอง เข้าห้า เข้าหก เอาล่ะทีนี้เรามาดู สามงวดกันนะคะสามงวดนะคะ สูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้ใช้หลักร้อยนะคะ หลักร้อยแล้วก็ใช้หลักหน่วยนะคะหน้าครั้งที่หนึ่ง สาม บวกหนึ่งนะคะเป็นสี่ บวกไปทีละสองนะคะ บวกสองบวกสองแล้วก็บวกสองนะคะ สี่หกแปดศูนย์ ออกหกเข้าหกนะคะหลักหน่วย งวดต่อมานะคะ หลักร้อยนะคะกับ หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะศูนย์ก็ได้หกนะคะ หกแปดศูนย์สองเข้าที่แปดนะคะเพื่อนๆแล้วมาดูงวดนี้นะคะหลักร้อยเก้านะคะ หลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสาม ได้สองนะคะเพื่อนๆสองสี่หกแล้วก็แปดนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นสูตรที่สองเป็นสูตรเก่านะคะ เอาละเรามาต่อสูตรที่สามกันนะคะเพื่อนๆไปบนสูตรที่สามนะคะเป็นสูตรใหม่นะคะเพิ่งเข้ามาได้ หกงวดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าสองสูตรนั้นที่เป็นสูตรเก่าเข้ามาแล้วสิบกว่างวดนะคะเพื่อนๆเอาล่ะทีนี้เรามาดู หน่วยบนกันนะคะ สูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ใช้ สิบล่างกับหน่วยล่างนะคะแล้วก็ใช้หลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะคะแล้วก็บวกหกคงที่ ก็จะได้สอง สาม สี่นะคะ หลักหน่วยเข้าสี่ งวดต่อมานะคะ แปดนะคะกับแปดเป็นหก หกบวกหกเป็นสอง สอง สาม สี่นะคะ เข้าสองนะคะเพื่อนๆงวดต่อมานะคะ สิบกับหน่วยล่างได้ห้านะคะ ห้ากับสี่เป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ดเข้าห้านะคะเพื่อนๆงวดต่อมานะคะสิบกับหน่วยนะคะได้เก้านะคะ เก้าบวกหกเป็นห้านะคะได้ห้า หก เจ็ด ออกสาม ห้า หกเข้าหกนะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาดูสามงวดสุดท้ายกันนะคะ สามบวกหนึ่ง บวกสาม สองครั้งหกนะคะแล้วก็บวกหก ก็ได้สี่นะคะกับสองได้หกนะคะเพื่อนๆหก เจ็ด แปดนะคะบวกทีละหนึ่งนะคะ เข้าหกนะคะเพื่อนๆออกสี่ หก งวดต่อมานะคะ ห้ากับแปดนะคะ ห้าบวกแปด บวกสี่ สองครั้งแปดนะคะแล้วก็บวกหกคงที่นะคะ ห้ากับแปดเป็นสาม แปดกับหกเป็นสี่ สามกับสี่เป็นเจ็ดนะคะเจ็ด แปด เก้าเข้าแปดนะคะเพื่อนๆเอาละทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะ งวดนี้นะคะหลักหน่วยกับหลักสิบนะคะบวกเจ็ดบวกเจ็ด บวกด้วยหลัก หลักสิบนะคะหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะสองครั้งนะคะสี่บวกสี่เป็นแปดแล้วก็บวกหกนะคะ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ แปดบวกหกก็สี่นะคะได้แปดนะคะแปด เก้าแล้วก็ศูนย์นะคะเพื่อนๆเราได้ครบแล้วนะคะทีนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆสูตรที่หนึ่งนะคะ งวดที่หนึ่งนะคะศูนย์ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด งวดที่สองนะคะสอง สาม หก แปด เก้า งวดที่สามนะคะศูนย์ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด สูตรที่สองนะคะสูตรที่สอง สี่ หก แปด ศูนย์ หก แปด ศูนย์ สอง และสอง สี่ หก แปดนะคะเพื่อนๆสูตรที่สามนะคะสูตรที่สาม หก เจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้าแล้วก็แปด เก้า ศูนย์นะคะเอาล่ะทีนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะเพื่อนๆเรามาดูงวดที่ผ่านมาดูตัวชนกันนะคะ หลักหน่วยบนนะคะเข้านะคะ เข้างวดแรกเข้าที่ เข้าที่หกนะคะเข้าที่หก ชนกันที่สี่ ชนกันที่หกนะคะชนกันที่หก ชนกันที่หกตัวเดียวนะคะสามสูตรนะคะเพื่อนๆ เข้าออกออกสี่หกนะคะเพื่อนๆ เข้าหกนะคะหลักหน่วย งวดต่อมานะคะชนกันนะคะ ชนกันที่แปดนะคะ ชนกันที่แปดตัวเดียวนะคะสามสูตร ออกเจ็ดแปด ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะเพื่อนๆงวดนี้นะคะ สามสูตรนะคะชนกันที่ หนึ่ง สอง ไม่ชนกันสามสูตรนะคะชนกันสองสูตรนะคะ สองสูตรก็จะมีศูนย์นะคะ มี สี่ มีหก ชนกันที่ศูนย์ สี่ หกแล้วก็แปดนะคะเพื่อนๆทั้งหมดได้สี่ตัวนะคะนี่เป็นหน่วยบนนะคะเพื่อนๆงวดวันที่สิบหกนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนๆดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะพี่กุลว่าไปตามสูตรนะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะเพื่อนๆขอบพระคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ